สวัสดีค่ะพี่น้อง ดีนะคะ นี่เห็ดพี่น้อง แม่อุดมจะแกงเห็ดนะคะ เห็ดเผิ้งทามได้นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งทามนะคะ รุ่นนี้แหละพี่น้อง จังบ่ได้หยำเลย นี่เลียลิดเลย แกงสิพอดีจ้ะ ข้าวพริกข้าวเกลือ แซ่บจ้ารุ่นนี้ ดอกนุ่มเพิ่น ดอกนุ่มนะจ้า น่าอร่อยไหมคะ เห็ดก็สิเกิดพี่น้อง มันซุ่ม สวยๆ นะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดนะคะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง โชว์ความสวยของเห็ดเลยจ้า โชว์ความสวยของเห็ดแบบนี้นะคะ